ผู้ชมครับเนี่ยฮะคือเขาเรียกว่าโครงการปลาหมอยักษ์ชุมชนนะครับวันนี้ลงคือในบ่อเนี้ย2x4 เมตรที่น้องอดิศรเนี่ยลงมาเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วมันต้องใช้2บ่อคือบ่อหนึ่งต้องลง750แต่ว่าเดี๋ยวสักครู่สักพักหนึ่งนะฮะค่อยขยายบ่อได้นะครับตอนนี้คือลงไปลูกปลามาแล้วนะครับ 1,500 ตัวนี่คือบ่อกลางไว้สวยมากนะครับภายใต้พื้นที่แบบนี้ถือว่าสวยแล้วก็น้ำเริ่มเขียวนะครับแสดงว่าน้องเขาเนี่ยรู้วิธีการทำให้เกิด เขาเรียกว่าอาหารภายในบ่อนะครับเกิดขึ้นแน่ตัวนี้นะฮะและก็เป็นที่ชอบของลูกปลาครับลงไปแล้วฮะตอนนี้คือพอลูกปลาลง 1,500 ตัวเนี่ยถุงละ500นะครับจะลอยไว้ประมาณ20 นาทีเพื่อให้ปรับสภาพความเย็นของเลือดปลา นะครับให้ปรับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือตัดปากถุงออกแล้วก็ให้ปากถุงเนี่ยนะฮะเปิด จมน้ำไปครึ่งหนึ่งตัวที่แข็งแรง มันก็จะวิ่งออกตัวที่อ่อนแอก็รอแป๊บหนึ่งพอได้เวลาจะวิ่งออกมานะครับและอีก20 นาทีต่อมาคือปล่อย ปลาลงทั้งหมดเลยนะครับโดยการสะบัดถุงเช็คนะฮะนี่คือ 1,500 ตัวเอาละครับตอนนี้เรามาสู่การปรับน้ำกัน น้องเขาเอามาให้แล้วนะครับ นี่ครับปรับน้ำ อย่างแรกครับคือตัวนีโอดีนเนี่ยฆ่าเชื้อในบ่อนะครับจริงๆแล้วตัวเนี้ยเราต้องลงไปก่อน นะครับแต่ลงตอนนี้ได้เลยไม่มีปัญหานะครับเป็นน้ำประปา 100% 2x4 นะครับเราใช้แค่ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะฮะลงไปแต่นี้ผมอาจจะใช้ต่ำกว่านิดนึงนะครับเพราะว่า ปรับแล้วก็ลงปลาทันที นีโอดีนนะครับฆ่าเชื้อคือเชื้อไม่ว่าจะเป็นในน้ำ หรือว่าในอากาศหรือที่ไหนก็แล้วแต่คือจริงแล้วใช้1ช้อนโต๊ะนะครับแต่ผมจะลงน้อยนะฮะก็คือครึ่งเพราะว่าเดี๋ยวปลาเราลงภายใน20 นาทีข้างหน้านะฮะ ใช้สักประมาณนี้ฮะ แค่นี้ประมาณแค่นี้เอง แล้วทีนี้เขย่าให้เข้ากันแบบนี้ เขย่าเสร็จคือใส่ได้เลย
นี้ออกนะ
ราดทั่วบ่อนะครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ 5 วัน เป็นได้นะ ต้องไปล้างนะ
หรือไปส่งไอ้นั่นมาให้เลยนะ ก่อนจะไปเอา เดี๋ยวไปที่ธนาคาร
อันนี้คือปรับเห็นๆเลยนะฮะ ต่อมาครับ ยูพาส ตัวนี้คือจัดการน้ำนะครับ ใส่ไปประมาณสัก 3-5 ช้อนได้นะครับ ช้อนหนึ่งก็คือประมาณ10 กรัมเนาะ10 กรัมคือแค่นี้นะครับให้ดูอีกแป๊บนึง ไม่พูนนะฮะ10 กรัมนะครับ ครับแค่นี้ เนาะแค่นี้ครับแล้วก็โรยไปเลย
ไล่ ตามมันโต๊ะมันลง
ตัวนี้เอาน้ำทำผักไฮโดรสวยมากครับที่ใส่ไปแค่4ช้อนเนาะ เนี่ย 4-5 ช้อน โอเค เรียบร้อยตัวนี้จัดการน้ำเรียบร้อยแล้ว
15 วันนี้
อ่ะนี่จบแล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับรอที่จะรอให้ ปล่อยปลาออกก่อนนะครับตอนนี้กำลังปรับสภาพอยู่ทั้งหมด
เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน จากบ้านมาไกล หวังไว้จะเรียนให้ผ่าน ช่วยเหลือทางบ้านสร้างตัวปลดหนี้ปลดสิน ชมยงจงเห็นใจบ้าง อย่าได้เมินมา กาเศษตัวดำเปื้อนโคลน พี่อยู่มอก หัวใจมันร้องตะโกน ว่ารักน้องหน้ามน อย่าทำให้พี่ต้องแห้ว ขอร้องหน้ามน อย่าทำให้พี่กินแห้ว